สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับนำเชียร์พารวยหลังเลขลาวพัฒนาออกได้ครับพี่น้องครับ งวดวันที่สิบพฤศจิกายนที่ผ่านมาครับพี่น้องเนาะสดๆร้อนๆครับผมเลขออก แปดเจ็ดเก้าศูนย์แปดครับผมแปดเจ็ดเก้าศูนย์แปดครับผม แต่เกือบถูกสำนักได้ครับพี่น้องครับดีใจครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับผมที่ ก็ติดนำเชียร์พารวยครับผมครับวันศุกร์ไม่ผิดหวังครับพี่น้องเนาะแปดมาตามนัดอีหลีครับผมครับถูกสำนักถูกเซียน ให้แปดเกือบถูกสำนักเลยครับผมครับพร้อมกับจับคู่กับมีหลายสำนักอยู่ครับพี่น้องเนาะ ครับมื้อนี้ก็จะมา สรุปตัวเลขเด้อครับพี่น้องเป็นข้อมูลครับพี่น้องเนาะเป็นข้อมูลเป็นแนวทางให้พี่น้องเบิ่ง ตามต่อในงวดวันที่ สิบสองครับพี่น้องเนาะ โอทดที่ครับสิบสาม พฤศจิกายนหรือว่าวันจันทร์ครับพี่น้องเนาะมาตามกันต่อสู่กันต่อครับผมครับดีใจครับพี่น้อง เอฟ ซี ได้ครับผมครับแปดมาตามนัดครับผมเลขออก แปดเจ็ดเก้าศูนย์แปดครับ เอาก่อนที่จะไปรับชมรับฟังชุดสรุป เก่ามาเชียร์กะ ขอ กราบขอบพระคุณปู่แล้วก็ขอบพระคุณอ่าทุกๆเซียนครับผมแล้วก็ขอขอบ พระคุณพี่น้อง เอฟ ซี ครับผมที่ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้กับนำเชียร์พารวยครับ ไปเบิ่งกันเลยครับพี่น้องเนาะครับผมมีสำนักใดแน่ครับผม ครับ พ่อบางพีครับพี่น้องเนาะ งวดนี้มาเต็มๆเลยครับผม เด่นบนล่างแปดครับ แล้วก็เลขจับคู่ตัวเน้นพร้อมครับพี่น้องแปดศูนย์ศูนย์แปดนี่แหละครับผม ครับสิบหน่วยบนล่างเพิ่นเขาวิ่นทั้งสองเลยครับพี่น้องเนาะ ครับผมถือว่า มาทั้งบนทั้งล่างได้เลยครับผม สิบหน่วยบนเข้าเจ็ดสิบหน่วยล่างเข้าศูนย์ครับผม ครับ และที่สำคัญครับพี่น้องเนาะ คลิปนี้อยู่น้ำกันครับผม เด่นเดินดี เอฟ ซี ส่งให้กับ อาลาวพัฒนาพอบางพี่ครับผม ครับ ก็ย้ำให้พี่น้อง เอฟ ซี ตลอดได้ครับผมถึงบ่ได้ประกบก็บอกตลอดว่า ให้เอาไปจับใส่ชุดนี้ครับพี่น้องเนาะในคลิปก็บอกชัดเจนครับผม ได้ทั้งบนทั้งล่างเลยครับพี่น้องครับผม ทั้งแปดศูนย์ เก้าเจ็ดเจ็ดเก้าพร้อมครับพี่น้องเนาะ ครับนี่แหละครับผม เลขพ่อบางพีกับเด่นเดินดี ครับ เพิ่นมาน้ำกันครับผมงวดนี้ เอาวันศุกร์ เอาวันจันทร์ครับพี่น้องเนาะต่อไปก็เป็นวันจันทร์มาตามกันต่อได้ครับผม ครับเด่นเดินดีกับเขาวิ่นทั้งสามตัวเลยครับผม แปดศูนย์ก็กอดข้อกันครับพี่น้องเนาะเก้าก็ ขึ้นบนเจ็ดเก้าครับผม นี่ครับพี่น้อง สองสำนักนี่สุดยอด ปู่เจครับพี่น้องเนาะปู่เจครับ งวดว่างหันหลุดไปแต้มหนึ่งงวดนี้เข่าเต็มเต็มเลยครับพี่น้อง แบบไม่ต้องกลับเคียงปูวาเลยครับผม วิ่งบนล่างศูนย์ครับพี่น้องเนาะสี่หางเน้นๆศูนย์แปดครับผม ครับ นี่แหละครับพี่น้อง ปู่เจครับถือว่าสุดยอดคือกันครับผม นำเชียร์ตามตั้งแต่ช่วงที่ เปิดช่องนำเชียร์พารวยใหม่ๆก็ว่าได้ครับพี่น้องเนาะปูก็ให้แนวทางมาถือว่าเด็ดครับผมปูกลับมา ครับงวดนี้ก็เต็มเต็มครับศูนย์แปด แตกหลายสำนักครับพี่น้อง อาจารย์ผู้ครับพี่น้องเนาะวิ่งลูดบนล่างเข่าเทิงเก่าเทิงศูนย์เลยครับผมเน้นศูนย์จับคู่ เจ็ดเก้าครับผมกับเจ็ดศูนย์นี่ครับพี่น้องนะแต้มเดียวแต่ว่าเลขเพิ่นไปเข่าเจ็ดเก้าตรงๆเลยครับผม อาจารย์ผู้ครับพี่น้องครับ แตกหลายสำนักครับผม นี่ครับพี่น้องคลิปล่าสุดครับผมมาช้าแต่ชัวร์พ่อแสวงครับพี่น้อง เด่นไม่พลาดครับผมหกศูนย์แปดเน้นแปดเพิ่นมา เลข จับคู่ครับบททิมแปดแล้วก็จัดให้แปดศูนย์เลยครับผมครับ นี่แหละครับผมพ่อแสวง ครับแปดศูนย์ เต็มเต็มครับพี่น้องเนาะ เลขเด่นเพิ่นจะกอดข้อกันมาดีครับบอกกับพอยกับผมว่าแปดนี่มาแรงอีหลี ครับ พ่อเสิร์ชครับพี่น้องเนาะพ่อเสิร์ช ครับ บนล่างเพิ่นจับให้แปดศูนย์ศูนย์แปดเลยครับผมครับ แล้วก็เลขชุดของเพิ่นที่ว่าเวงลูดมุนี่กับเขาเด้อครับผม ครับ หน่วยบนกอดข้อกันลงล่างครับพี่น้องเนาะ แต่ว่าเลขวิ่นเพิ่นนี่หาตัวนี่เขาเลยครับพี่น้อง แปดศูนย์ครับผมเลขวิ่นเพิ่นนี่บอกแล้วครับผมอย่าเผลอครับพี่น้องเนาะ เลขหาตัวได้งวดนี้ ถ้าเจ็ดตัวนี่เผลอเผลอเข่าสามตัวครับผมเป็นสองขาก็ได้แต่ว่าถ้าเลขวิ่นหาตัวนี่จังใดก็ต้องมีบ่บนกับล่างครับพี่น้อง ครับวิ่งรูดเพิ่นกับเข่าครับ นี่ครับพ่อเสิร์ชครับพี่น้องเนาะ อาจารย์ลมโชยครับผม เพิ่นให้ตัวเด่นมากกับเขาเทิงบนเทิงล่างเลยครับพี่น้อง ให้แปดกับเก้าครับผม เก้ากับเขาเจ็ดเก้าเนี่ยครับผมแปดกับศูนย์แปดครับผมอาจารย์ลมโชยครับ ถือว่าเด็ดคือกันครับพี่น้องเนาะ อาจารย์ลมโชยพอแสวงนี่มาไล่เลียกันกะ ถือว่ามีแนวทางที่เด็ดๆครับผม พี่ประกายครับผม วิ่งบนครับพี่น้องเนาะสามกับแปดครับผม ครับแต่ว่า อ่าเป็นหลักร้อยครับผมกับ เลขล่างครับผมหนึ่งแปดเสียดายครับพี่น้องเนาะ ครับศูนย์แปดแต่ว่าเพิ่นก็เล่นเลขมีติดแปดอยู่ครับพี่น้องเนาะเพิ่นก็บอกอยู่ว่า เลขน่าจะมีแปดครับผม นี่แหละครับพี่น้อง ครับ เซียนอ่าก็มี เข่าตรงๆกับหลายสำนักครับพี่น้องเนาะ ดีใจกับพี่น้อง เอฟ ซี เด้อครับผมที่ก็ติดครับงวดนี้ก็ถือว่า เป็นไปตามที่คาดหมายอยู่ครับผมเพราะว่า อ่า เก่ามาเชียร์ ทำคลิป อ่าลาวพัฒนาในงวดนี้ รู้สึกว่าแปดที่ชนหลายสำนักอยู่ครับผมได้เว้าอยู่ครับ ถ้าแปดมาเนี่ยจังใดก็ได้เฮกันครับ เอานี่ก็เป็น ชุดสรุปเด้อครับพี่น้องเป็นข้อมูลดีใจครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม ก็ติดไว้เช่นเคยครับพี่น้องเนาะแนวทางตัวเลขครับผม ลาวพัฒนาครับเจอกันอีก วันที่สิบสามครับผมพฤศจิกายน หรือว่าวันจันทร์เด้อครับพี่น้องมาตามกันต่อเช่นเคยครับผม ก็ คลิปนี้ก็ ถือว่า อ่าเป็นข้อมูลครับพี่น้องเนาะพี่น้อง เอฟ ซี จะได้เห็นเป็นข้อมูลเป็นสถิติครับผมเพื่อ เก็บ อ่าเป็นข้อมูลไว้ในการตามต่อครับผมสิบสามพฤศจิกายนมาสู่กันต่อตามกันต่อเด้อครับพี่น้องครับ เอาท้ายคลิปนี้ นำเชียร์พารวยกะขออวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีครับผม ครับ ในงวดวันที่สิบสามพฤศจิกายนครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้เด้อครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ ครับนี่ก็เป็นบรรยากาศค่ำๆเด้อครับผม สองทุ่มกว่าครับพี่น้องเนาะครับ แม่งก็หลายคือเก่าครับผมตอนนี้ก็ หาวิธีอยู่ครับพี่น้องเนาะ ครับ พอพอแม่แม่ เอฟ ซี เพิ่นกับมีอ่า วิธีบ่ว่าจะเป็น อ่ายา ที่ว่าเป็น ภูมิปัญญาชาวบ้านเนี่ยครับพี่น้องเนาะเพิ่นก็สอนมาหลายอย่างอยู่ครับผมครับก็ขอขอบพระคุณเด้อครับผมสำหรับสูตรกำจัดแมลงครับผมคลิปนี้ไว้ส่ำนี้เด้อครับพี่น้องนอนหลับฝันดีสวัสดีครับ